สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิป Random of Love นะคะใน อี พี ที่ สี่สิบเก้า นะคะ เราจะไปอัปเดตความรู้สึกของเขาที่มีต่อเพื่อนๆล่าสุดกันนะคะว่าเป็นยังไง สามารถดูได้ทุกลัคนาราศีทุกสถานะนะคะ เนื่องจากน้ำจะอ่านแค่ความรู้สึกของเขา โอเค ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ก็นึกถึงหน้าเขาคนนั้น แล้วไปดูกันว่า ความรู้สึกที่เขามีต่อเพื่อนๆในตอนนี้นะคะ เป็นยังไง ขอดูความรู้สึกที่ คนคนนั้นนะคะ ของเพื่อนๆที่มาเจอคลิป อ่า คลิปนี้นึกถึงหน่อย ความรู้สึกที่เขามีเนี่ย เขารู้สึกอย่างไรคะ เขารู้สึกอย่างไรกับเพื่อนๆ ว้าว เขามองว่าเพื่อนๆเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่ดูน่าหลงไหล บางคนเนี่ยดูเซ็กซี่ในสายตาเขาด้วยนะ เออ เป็นคนที่แบบ อ่า ดูมีอะไร <laughs> เพื่อนๆถามอะไรคืออะไรคะ อ๋อ ก็คือมีเสน่ห์ไงคะ เสน่ห์ที่แบบน่าหลงไหล เนี่ยเขาชอบทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นเพื่อนๆหมดเลยนะคะ The World เขารู้สึกว่าเพื่อนๆนะคะ เป็นแบบ เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นโลกของเขานะคะ เป็น เป็นคนที่ทำให้เขาอะค่ะ มี passion มีกำลังใจ อืม เขารู้สึกอยากจะดูแลช่วยเหลืออยาก support เพื่อนๆเหลือเกินนะคะ หรืออีกนัยหนึ่งก็คือเขามองว่าเพื่อนๆเป็นคนที่ใจดีนะคะ ชอบช่วยเหลือเขา ชอบ support เขา เขามองเห็นถึงจิตใจที่ดีของเพื่อนๆนะคะ คนคนนี้ และเขาชอบมันทุกสิ่งทุกอย่างเลย อืม แต่เขาก็รู้สึกว่าเพื่อนๆเหมือนมี บางสิ่งบางอย่างที่ยังไม่ได้เปิดเผยให้เขารู้หรือเปล่า เขามีความสงสัยนะคะ แต่เราไปดูกันเนาะว่าเขาสงสัยอะไรนะคะ ในตัวเพื่อนๆ เขารู้สึกอย่างไรกับเพื่อนๆคะ ทำไมถึงสงสัย เขาขยายเจ็ดดาบ อ๋อ โอเค คือบางครั้งอ่ะ เพื่อนๆก็ดูแบบ เฉยเมย ดูแบบเหมือนเบื่อเบื่อเขา ไม่ค่อยอยากจะรับความรักจากเขานะคะ เขารู้สึกว่าบางครั้งที่เพื่อนๆนิ่งไปอ่ะ เพื่อนๆอาจจะไปสนใจคนอื่นไหม หรือแอบคุยกับใครหรือเปล่า มันมีความรู้สึกสงสัยอะค่ะ แต่เขาเองเนี่ย ถึงแม้ว่าจะสงสัยแต่ก็ ยังอยากที่จะ ไปต่อนะคะ คือเขาเองก็จริงจังกับความสัมพันธ์นี้แหละ เขาจริงจังกับเพื่อนๆนะคะ ในตอนนี้ มาขอดูต่อค่ะว่าเขารู้สึกอย่างไรกับเพื่อนๆคะ Energy ล่าสุด อืม เขาอยากที่จะจริงจังกับเพื่อนๆแล้วนะคะ เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยเป็นอะไรที่เขาเนี่ยพร้อมแล้วกับ อ่า ความมั่นคงที่ถึงแม้ว่าจะเป็นความมั่นคงที่เพิ่งเริ่มต้น หรือบางคนเนี่ยอาจจะคบกันนานแล้วนะคะ แต่บางคนอาจจะเพิ่งคบกัน แต่เขาก็มองว่าตัวเขาอะค่ะ มอบความจริงใจให้กับความสัมพันธ์นี้ เขาชัดเจนนะคะว่าเขาเนี่ยรู้สึกยังไง อืม เขารู้สึกผูกพันกับเพื่อนๆนะคะ ใครที่คบกันมานานเนี่ย คนคนนี้เขาผูกพันกับเพื่อนๆมากนะคะ แล้วก็ เขามองเห็นตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยนะคะ ถึงความน่ารักที่เพื่อนๆมี และเขาก็ยังคงรักมันเสมอ เขารักเพื่อนๆตั้งแต่วันแรกยังไง วันนี้เขาก็ยังรักอยู่ สำหรับบางคนเนี่ยที่ อาจจะเป็นคนเก่าๆที่หวนกลับมาใหม่ หรือถ้าไม่ใช่คนเก่าก็จะเป็นคนที่มีวัย อายุที่แตกต่างกันนะคะ อืม เขารู้สึกว่าเพื่อนๆเป็นคนน่ารัก เขาอยากดูแลอยากเอาใจใส่ในความสัมพันธ์นี้นะคะ อืม เขาอยากประคับประคองความสัมพันธ์นี้นะคะ ให้มันแบบ ค่อยเป็นค่อยไป คือเขามีความมั่นคงไง แล้วเขาก็จริงจัง เขาอยากให้มันพัฒนาไปตั้งแต่หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปจนวันที่เพื่อนๆกับเขาว่าจะเต็มสิบ สิบก็คือความอุดมสมบูรณ์ในความรักนะคะ ตอนนี้เขาพยายามที่จะประคองความสัมพันธ์ เขาสังเกตศึกษาเพื่อนๆแบบเงียบๆนะคะ เห็นเขานิ่งๆหรือว่าไม่ค่อยหือไม่ค่อยอือค่ะ จริงๆคนคนนี้เขากำลัง เก็บรายละเอียดในความสัมพันธ์อยู่นะคะ ว่าเพื่อนๆเนี่ยเป็นคนยังไงชอบอะไรไม่ชอบอะไรนะคะ เขาอยากเรียนรู้เพื่อนๆ เขามีความเป็นผู้ใหญ่ในตัวเองสูงมากๆนะคะ ไม่ว่าเขาจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม ถ้าเขาเป็นเด็กกว่า เขาก็จะเป็นเด็กที่มีความคิดแบบผู้ใหญ่มากๆ แต่ถ้าเกิดเขาเป็นผู้ใหญ่อยู่แล้วเนี่ย เขาก็จะเป็นคนที่เงียบๆ เป็นคนที่ชอบสังเกตนะคะ เออ เป็นคนที่ชอบใส่ใจ ใส่ใจแบบไม่แสดงออก <laughs> ใส่ใจแบบเงียบๆนะคะ เออ มา ความรู้สึกที่เขามีต่อเพื่อนๆล่าสุดเป็นยังไงคะ ความรู้สึก สนใจทุกรายละเอียดนะคะ เขาคอยส่องคอยดูเพื่อนๆเสมอ เพื่อนๆเป็นคนที่ดื้อในสายตาเขาด้วยนะ ดูเป็นแบบคนหัวดื้อนะคะ แบบ อ่า มักจะมีนิสัยที่ชอบตามใจตัวเอง แต่เขาก็ แต่เขาก็ชอบอยู่ดีอ่ะ เขารู้สึกว่าเขาอยากจะเอาชนะใจเพื่อนๆนะคะ ถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะดื้อแค่ไหน อืม พูดอะไรไม่ค่อยฟังแค่ไหนนะคะ แต่เขาก็จะสู้ เขาจะสู้ในความสัมพันธ์นี้ จะเอาชนะใจเพื่อนๆนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างกันด้วย หรือบางคนอาจจะคบกับคนที่อยู่ไกลเป็นชาวต่างชาติได้นะคะ หรือถ้าเขาไม่ใช่ชาวต่างชาติก็จะเป็นคนที่มีความแตกต่างกันมากๆ แต่ถึงแม้ว่าจะแตกต่างกันยังไงเนี่ย เขาก็พร้อมที่จะ เดินหน้าต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะ น้ำมองเห็นถึงความจริงจังของเขาอะ The Chariot โอเค ทีนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปดู ไพ่ Oracle กันค่ะ มา น้ำขอดูนะคะ ความรู้สึกของเขาล่าสุดที่มีต่อเพื่อนๆหน่อย ขอให้ Oracle Guideline ค่ะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อเพื่อนๆ ฉันรู้สึกเป็นอิสระนะคะ เป็นอิสระที่ได้รัก อืม เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับคล้ายๆกับ มีอิสระต่อกัน มีพื้นที่ให้กันนะคะ โอเค เดี๋ยวน้ำขอไพ่เพิ่มเติม ขอดูความรู้สึกของเขาค่ะที่มีต่อเพื่อนๆ สำหรับความหมายของไพ่ใบนี้นะคะ ออกมาเชื่อมโยงกับไพ่ใบแรกมากๆเลยนะคะ เขาบอกว่าการพักผ่อนนะคะ เป็นพื้นฐานความสำ ความสำคัญของความสัมพันธ์นี้นะคะ ต่างคนต่างมีอิสระต่อกัน ต่างมีพื้นที่ให้อีกฝ่ายหนึ่งอะค่ะได้พักผ่อน ซึ่งมันคือพื้นฐานของความรักนะคะ การให้พื้นที่ส่วนตัวหรือว่า ให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาได้พักผ่อน เขาอาจจะเจอเรื่องหนักๆมาทั้งวันแล้ว หรือว่าเครียดกับการงานการเงิน และเราให้อิสระกับเขา ให้เขาได้พักผ่อนหย่อนใจนะคะ แค่นี้ความสัมพันธ์ก็จะราบรื่น มันเหมือนกับเป็นความสัมพันธ์ที่สบายใจ มีพื้นที่ให้กันและกันนะคะ แล้วก็มีพื้นที่ของตัวเองด้วย ซึ่งเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆนะคะ ตามหน้าไพ่เนาะ อืม ขอ guideline นะคะ จากไพ่ Angel ในความสัมพันธ์นี้หน่อยค่ะ ขอให้เชื่อนะคะ สัญชาตญาณภายในของเรา อืม ความโรแมนติก คือถ้าเกิดสัญชาตญาณภายในหรือว่า sense ของเราเนี่ย รู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี่ยค่ะ เออ มันใช่ แสดงว่ามันใช่นะคะ แต่ก็อย่าให้ความคิดหลอกเรานะ ให้เรามองไปที่หัวใจของเราเองนะคะ ว่าเรารู้สึกกับเขายังไง และขอให้เชื่อสัญชาตญาณภายใน เชื่อเซนส์ตัวเอง ในความรักครั้งนี้ มา น้ำขอไพ่ The Romance Angel หน่อยค่ะ ไกด์ไลน์ความรักความสัมพันธ์นี้หน่อย อืม อือหือ ถึงแม้ว่าบางคนจะมีความคิดความเชื่อที่แตกต่างกันนะคะ แต่ เพื่อนๆกับเขามีเกณฑ์ว่าจะเป็น True Love นะคะ อือหือ เป็นรักแท้ของกันและกัน อะไรจะดีขนาดนี้ ไพ่เลยออกมาบอกว่าให้เชื่อเซนส์ตัวเองนะคะ หากคิดว่าเขาคือคนที่ใช่ คือรักแท้ของเรา รักที่ดีต้องมาจากความเป็นอิสระต่อกัน รักเหมือนกับการรักโดยไร้เงื่อนไขนะคะ รักโดยไม่คาดหวัง แล้วก็ให้พื้นที่ส่วนตัวของกันและกัน แค่นั้นเองค่ะ ความรักก็จะยืนยาวแล้วก็มีความสุข ทีนี้เนาะน้ำขอดู ข้อความจากเขาหน่อยนะคะ มา ขอดูหน่อยค่ะ เขาอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆสามใบนะคะ สามใบ ชัดๆ เพื่อนๆโกรธเขาไหม เขาอยากรู้นะคะ ไม่รู้เรื่องอะไร <laughs> เขาบอกว่าทุกครั้งที่โทรศัพท์ของเขามีการแจ้งเตือนนะคะ เขาก็หวังว่ามันจะเป็นเพื่อนๆเสมอ อืม อาจจะหวังว่าเพื่อนๆจะทักมา โทรมาหรือโพสต์อะไร เขาก็อยากกดเข้าไปดูนะคะ เขาสนใจเพื่อนๆทุกอย่าง เขาบอกว่าเขาไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครมาก่อนเลยนะคะ อืม โอเค เดี๋ยววันนี้จะมีเพลงให้ด้วยนะคะ พอดีนะไปหาเพลงมา <laughs> เพลงอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ อาจจะเป็นของเขาหรือว่าของเพื่อนๆก็ได้นะคะ หากไม่เคยฟังจริงๆก็ลองเปิดใจนะคะ ลองเซิร์ชฟังความหมายของเขาก่อนเนาะ อาจจะเข้าใจความรู้สึกของเขามากขึ้นนะคะ มา น้ำขอเพลงที่เป็นตัวแทนความรู้สึกของเขาที่มีต่อเพื่อนๆหน่อย อืม รักเธอคนเดียวเท่านั้นนะคะ ลองฟังดูเพลงนี้ อือหือ เพราะมาก เพลงสุดท้ายนะคะของ แคลส พี่แคลสนะคะ ใต้สำรับก็คือแค่ได้รักนะคะของเตชิน พี่โป๊ปมานะคะ โอเค <laughs> อ่ะ อีกครึ่งหนึ่งนะคะ อีกสองเพลง ขอความรู้สึกของเขา ถึงเพื่อนๆหน่อย ผ่านเพลง กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหม เพลงพอดีนะคะของค็อกเทล ใต้สำรับก็คือ วิวโปรดของฉันคือเธอนะคะของพาร์ทโอเค ก็จะประมาณนี้เนาะขอขอบคุณนะคะสำหรับกำลังใจและก็การรับชมนะคะ ขอให้ทุกคนนะสมหวังในความรักนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ก็บ๊ายบาย